ได้เวลาฝึกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนหนึ่งคำ ก็คือคำว่า sit down เดี๋ยวลองดูนะว่าเขาจะเข้าใจไหม ลองดูนะ โฟกี้เบลลี่ snack snack ใครจะเอา snack ใครจะเอา snack ใครจะเอา snack มาเร็วมาเร็วตัวแรกมาแล้วน้องโฟกี้ ตัวนี้ตัวนี้จะนานนิดนึงนะ โอเค โฟกี้เอา snack ใช่ไหม sit down โฟกี้โอ้ good girl good girl รู้แล้วสองเก่งมาก เก่งมาก good girl good girl good girl หนึ่งตัวผ่านไปแล้วหนึ่งตัวผ่านไปแล้ว โอเค เบลลี่บ้างนะ เบลลี่ โอเค เบลลี่เฮ้ย ไม่ได้ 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เบลลี่ เบลลี่ snack ไหมเอาไหม เอาไหม นี่ มันยังไม่บอกให้นั่งไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องเช็ค ต้องเช็คว่าแบบว่ารู้จริงไหม เบลลี่ เบลลี่ snack ไหม snack ไหม เอาไหม เอา snack ไหมล่ะ เอาไหมเนี่ย snack เอาไหม ไม่เอาเหรอ ไม่เอา เฮ้ย เจ้าฮัลโหลเฮ้ย ไปนี่มานี่มามาเร็ว ได้ เนี่ย ผิดกติกาเลยนั่งรอ นั่งรอไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ การนั่งรอมันเป็นการผิดกติกา ไม่ได้อะมัน เฮ้ยโฟกี้โฟกี้อ่ะเราเดี๋ยวโฟกี้ใหม่ เราจะเช็ค เราเช็คอีกทีว่าเข้าใจจริงไหมนะ ห้ามนั่งรอนะ ห้ามห้าม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปลาปะเนี่ย เดี๋ยวนะฝึกห้ามนั่ง ห้ามนั่งรอ นี่ผิดกติกาละโฟกี้มันเบลลี่มันจะรู้ว่าถ้าจะนั่งนั่งแล้วจะได้กิน ไม่สนุกเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบลลี่เบลลี่ snack ไหมเบลลี่เบลลี่ snack ไม่ได้ไม่ได้นี่กระเป๋าโอ้ยแผนจะล่มแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เบลลี่เบลลี่ no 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 เบลลี่เบลลี่นะเบลลี่เบลลี่ sit down ก่อน sit down โอ้ไม่รู้จะให้คะแนนดีไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ เบลลี่มาเนี่ยเบลลี่ไม่หนุกเลยว่ะ เนี่ย พอรู้ว่าจะได้กิน ถ้านั่งเราได้กินเนี่ย ไม่ใช่แล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟิร์นยังให้พี่เฟิร์นบอกก่อนแล้วค่อยนั่ง โอเคไหม อ่ะอ่ะอ่ะ sit down Bailey sit down sit down โอเคนะเขาน่าจะรู้จากคำนี้แล้วแหละรู้แล้วว่าถ้าได้ถ้านั่งจะได้กิน โอเคอย่างนี้ก็ได้เฮ้ยโอเค เก่งมาก ถือว่าวันนี้รู้รู้แล้ว จากที่เพียรพยายามสอนมาประมาณ เดือนหนึ่ง ตัวนี้จะเรียนรู้เร็วตัวนี้มันจะเรียนรู้เร็วหน่อย ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะช้าหน่อย แต่ว่าก็โอเครู้แล้วนะ เพราะว่าจะดื้อๆซนๆหน่อยตรงหมี เฮ้ย